สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เย้เย้ <laughs> เย้เย้ต้องแรงก็บอก <laughs> มันเบาไปใช่ไหม มาพบกับผมนะครับ อาจารย์พันธุ์ธัชนะครับหรืออาจารย์หน่องนี่เองนะ วันนี้จะเป็นหัวข้อ เรื่องของการดับทุกข์อีกแล้วครับ คนที่กำลังมีความทุกข์มาฟังคลิปนี้ <laughs> จริงๆแล้วผมไม่อยากนิยามนะครับเพื่อนๆนะไม่อยากนิยามว่าทุกเหตุการณ์ที่เราเจอหรือทุกเหตุการณ์ที่คุณเจอมาเนี่ย มันเป็นความทุกข์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้ามองกลับด้านนะครับ มองกลับด้านหมายถึงว่ามองอีกมุมนึง มันมีเรื่องดีอยู่ในนั้น แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาเดินไปสักนิดหนึ่ง มันอาจจะไม่เจอตอนนั้นเลย นี่บอกเลยครับ บอกคีย์เด็ดๆเลยวันนี้มาถึงเปิดฮุกเลย คุณ แค่เห็นเขาเรียกว่าแค่เห็นมุมมุมหนึ่งอะณเวลานั้น เห็นมุมมุมหนึ่งหมายความว่าไงเห็นมุมมุมหนึ่งหมายความว่า สถานการณ์นั้นน่ะ เป็นสถานการณ์ที่มันไปกระแทกใจคุณที่มันทำร้ายคุณที่มันทำให้คุณ รู้สึก ไม่ดีรู้สึกที่ทำให้คุณเสียใจมันเป็นมุมมุมหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณดูดีๆนะครับในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย มันจะ มีอีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องดี เพื่อน <laughs> เอาจริงวันนี้เอาจริง <laughs> ซึ่งมันเป็นเรื่องดี เอาจริงเอาจริงทุกวันแหละนะแต่ใคร ไปฝึกทำไปฝึกใช้นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณจะไม่มีความทุกข์ตลอดชีวิตคุณมีแต่ความสุข นะครับ เมื่อ ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยมันมีเรื่องดีอยู่ในนั้น นะครับคุณเพียงแค่ว่าคุณมองเห็นแค่มุมเดียวเท่านั้นเอง นะอย่าไปนิยามมันว่าเป็นความทุกข์ นะครับ ในสถานการณ์หนึ่งเนี่ย มันจริงๆแล้วมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี แต่คุณไป พูดสองรอบ <laughs> แต่คุณไปเรียกว่าไปมองมุมที่มันไม่ดี มันก็เลยเป็นความทุกข์เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของความทุกข์ให้ฟังนิดนึงนะ นิดนึงนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ไม่ได้มาเผยแพร่ศาสนาไม่ได้มาเผยแพร่หรือเผยแผ่ศาสนาใดๆทั้งสิ้น นะครับเพื่อนๆครับผมพูดเรื่องนี้หลายรอบ <laughs> มีคนถามเหมือนกันพี่ยังไม่ไปบวช <laughs> ผมบอกตรงนะผม บอกตรง ตัวผมเองเนี่ย เป็นชาวพุทธนะครับเป็นคนพุทธนี่แหละ นับถือศาสนา ตามพ่อแม่ นะครับเกิดมาพ่อแม่นับถือศาสนาอะไรผมก็นับถือศาสนานั้น ก็คือศาสนาพุทธนะครับ ก็ได้ ก็ได้ศึกษาในโรงเรียนบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับ บอกได้เลยครับพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้นำจิตวิญญาณหรือผู้ที่ ถ่ายทอดได้คมนะแล้วก็ได้ดีมากๆแล้วก็สิ่งที่เรา ทุกๆคนมาปฏิบัติเนี่ย ที่เกี่ยวกับคำสอนหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นอะไรที่ เห็นผล นะครับเป็นอะไรที่เห็นผลแต่เนื่องด้วยอาจจะในช่วงเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยที่พวกเราทุกคนเกิดมาเนี่ยทุกวันเนี้ยอาจจะ เรียกว่า อาจจะนาน แล้วก็คำสอนอาจจะมีการบิดเบือนไปตามกาลเวลานะครับบางเรื่องบางราวผมเอง ก็งง <laughs> เพื่อนผมเองก็งงนะ ที่เป็นคำสอนกันปัจจุบันเนี้ย นะครับเข้าวัดเข้าวาก็เป็นคำสอนกัน เนี่ยที่ได้ยินได้ฟังปัจจุบันเนี่ยก็งงนะบางเรื่องนะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรตรงนั้น ก็ไม่ว่าใครนะ <laughs> ไม่ว่าใครไม่ว่าใคร <laughs> แต่ก็อาจจะงงนิดๆนะ <laughs> แต่ แก่น นะครับแก่น บอกได้เลยว่าแก่นของทุกๆศาสนาเนี่ยถึงเวลาเนี้ยถ้ามาถามผมนะครับ ว่าผมนับถือศาสนาอะไร ผมก็จะบอกก็จะพูดได้เต็มปากเลยว่า ผมนับถือทุกๆแก่นของศาสนา ทุกๆคำที่เป็นแก่น นะครับ ที่เป็นแก่นของศาสดาทุกๆศาสนา นะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่า ทุกๆท่านเนี่ย สอนคล้ายๆกัน โดยเฉพาะศาสนาพุทธ กับศาสนาคริสต์ นะ สอนคล้ายๆกัน นะครับ แต่ที่ผมได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กก็จะเป็น สอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะอันนี้คือ ครูที่โรงเรียนสอนแบบนั้น นะ เป็นเรื่องราวที่ผมก็ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ได้รับการ ถ่ายทอดมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลยว่า สอนให้ทุกคนเป็นคนดีก็ถูกต้องนะครับ ครูบาอาจารย์ก็พูดไม่ผิดนะฮะ ทีนี้ แก่น ที่เป็นคำสอน ของศาสดาจริงๆเนี่ยแท้ๆเนี่ย นะครับเดี๋ยว <laughs> ผมจะ เรียกว่าจะมาพูดแล้วก็มาเผยแพร่อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยว เรียกว่าไงตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ก็เรียกว่าตกผลึกค้นคว้าอย่างขมักเขม้นนะแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติด้วย ในระดับหนึ่ง นะครับฝึกปฏิบัติ มานานแล้วจริงๆแล้วก็เรื่องของการนั่งสมาธิอะไรด้วย จริงๆแล้วก็ฝึกปฏิบัติมัน ก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาแก่นเนี่ย แก่นของศาสนาต่างๆที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาสอนตรงหน้าเพจครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยคอยติดตามนะครับ เพื่อนๆนะครับหรือใครติดตามผมอยู่แล้วขอบคุณ คนที่กดไลค์ <laughs> ทุกๆคนนะในทั้งใน TikTok ทั้งในคลิปเรียวด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ที่ ผมได้เรียกว่าได้ตั้งใจไว้แล้ว นะครับว่า จะมาสอนตรงหน้าเพจ แบบนี้นะครับเดี๋ยวใครติดตามก็ คงจะได้เรียกไงคงจะได้เรียนกันนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมพี่ไม่ไปบวชจริงๆก็เคยบวชนะครับ <laughs> แล้วก็ เป็นเรื่องของ ยังไงอะ บางทีผมอาจจะคิดว่าถ้าผม มา ก็เรียกว่ามาเรียนอะไรแบบนี้หรือว่าการค้นคว้า อะไรต่างๆแบบนี้น่าจะได้แก่นมากกว่า นะครับไม่ได้ว่าใครนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าใครแต่คิดว่าอย่างเงี้ยถ้าผมทำแบบนี้น่าจะได้แก่นมากกว่าแก่นก็คือแก่นคำสอน เป็นหลักธรรมคำสอนแท้ๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไร นะที่ศาสดา พูดจริงๆเนี่ยคือเรื่องอะไรกันแน่นะคอยติดตามนะครับ ทุกๆท่านนะครับทุกๆคน <laughs> คอยติดตามแล้วก็ ผมบอกได้เลยผม ทุกๆอย่างเนี่ยผมตั้งใจนะครับว่าจะ เขาเรียกว่า จะไม่มาเพี้ยนที่ผม นะครับจะไม่มาเพี้ยนที่ผมแน่นอนนะ พูดถึง เรื่องของการ ดับทุกข์ก่อน ดับทุกข์ก็คือ คนที่กำลังมีความทุกข์ตอนนี้นะ คนที่กำลังมีความทุกข์ตอนนี้ก็คือ อาจจะเป็น คนที่อกหัก หรืออะไรก็ตามแต่ หรืออาจจะถูกไล่ออกจากงาน อะไรคุณอาจจะไปมองมันว่า มันเป็นความทุกข์ใช่ไหม ฉันจะต้องนู่นนี่นั่นมันเป็นความทุกข์มันประเดประดังเข้ามาตอนนี้ เอาละ ตั้งสติดีๆนะครับ แล้วลองฟังคลิปนี้แล้วลองฟัง ที่ผมพูดนี้นะครับ วันนี้ สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ เฉพาะคุณ ฟังดีๆนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเฉพาะคุณ นะ แล้วก็มันเป็นสถานการณ์ที่ มันต้องมาเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ ฟังชัดๆมันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ก็คือ ยังไงยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคุณ นะครับ มาพูดง่ายๆว่ามันเกิด สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อคุณ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้ผ่านจุด เนี้ยจุดที่คุณจะโตขึ้นนะครับ จุดที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ นะแล้วผมบอกได้เลย ว่ามันผ่านไปได้แน่นอน นะเพียงแค่คุณมีสติ เพียงแค่คุณมี สติแล้วก็ลองนึกทบทวนไตร่ตรองดูดีๆนะครับว่าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้น กับคุณเกิดขึ้นมาเพื่อคุณจริงหรือเปล่า ใครเอ่ย <laughs> นก ไม่นอนเหรอ <laughs> อ่านนี้แล้ว <laughs> ใช่ไหม5 ทุ่มแล้วนี่ ทำอะไรนี้ <laughs> สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยคือบอกได้เลยครับว่ามันเกิดขึ้น มา เพื่อคุณ ให้คุณได้โตขึ้นครับ นะ ให้คุณได้โตขึ้นให้คุณได้แล้วก็ขยายตัวให้มันใหญ่ขึ้น นะแล้วบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ง่าย ที่ง่ายในการที่จะผ่านไปได้ เพียงแค่หา ข้อดี ในเรื่องนั้น แล้วตรงนี้มันจะเบาลง นะครับ เพื่อนๆแล้วตรงนี้มันจะเบาลง หาข้อดีในสถานการณ์นี้ ให้ได้แล้วบอกได้เลยว่ามี นะ ข้อดีสถานการณ์ ข้อดีในสถานการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกไล่ออกจากงานอะไรที่คิดว่ามันเป็นอะไรอะ ที่เลวร้ายอะที่แย่ที่อะไรอะ ที่กูต้องตายแน่ๆอะไรเงี้ย <laughs> นะ มันเป็นเรื่องเล็กครับ ทุกๆเรื่องอ่ะ มันเป็นเรื่องเล็กมันเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่า ที่มันเคยมีคำพูดที่บอกว่าฟ้าหลังฝน อะไรอ่ะสดใสเสมอ ท้องฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ อันนี้เป็นคำพูดที่ถูก เป็นคำพูดที่ถูกต้องเลย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ฝากแชร์ด้วยนะนก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า พอคุณเจอเรื่องอะไรที่มันแรงๆหรือเจอเรื่องอะไรที่มัน คิดว่าเอ้ยมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะ พอมันผ่านไปได้นะบอกได้เลยว่ามันจะเบา แล้วมันจะโล่ง นะแล้วถามว่า อาจารย์แล้วทำไมถ้ามันผ่านไปไม่ได้อะ ก็มุมมองไง มุมมองของเราแหละที่มันผ่านไปไม่ได้ มันมีคำถามแบบนี้แหละที่มันถึงได้ผ่านไปไม่ได้ มันเพราะอะไรเพราะเราไปมองอยู่มุมเดียว ก็คือมุมที่มันแย่ มุมที่มันเป็นอะไรที่มันเขาเรียกว่า ไม่ดีอ่ะแย่สำหรับเราอ่ะ แย่สำหรับคุณนะครับ คุณต้อง มอง นะครับเปลี่ยนโฟกัสมอง ไปในมุมที่ อะไรเอ่ยอะไรเตือนมาเนี่ย <laughs> แชร์แล้วจ้า ขอบคุณจ้า <laughs> นะ มองในแง่ที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดี จริงๆแล้วมันมีจริงๆ ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยในสถานการณ์ที่ว่าแย่ที่สุดเนี่ยมันมีเรื่องที่ดีอยู่ในนั้น ยกตัวอย่างอย่างอกหักใช่ไหมถ้าอกหักเนี่ย ถ้าอกหัก ตัวคุณอกหักใช่ไหมสมมตินะ หรือว่าเราจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า ที่สวยกว่าหล่อกว่า หรืออะไรก็ตามแต่ ที่มันรอเราอยู่อะ สถานการณ์ดี แต่บอกได้เลยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินไปหามัน มันอาจจะไม่มองตรงนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกำลังมองในเรื่องที่แย่อยู่พอคุณมองในเรื่องที่แย่คุณจะมองไม่เห็นเรื่องดี วันนี้ถ้าคุณฟังตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าคุณมาฟังตรงนี้ คุณก็จะรู้ว่า อ๋อมันมีเรื่องดีอยู่ในนั้นใช่ไหมคุณก็สามารถที่จะมองอีกมุมหนึ่งได้ เนี่ยตรงนี้สำคัญมาก นะ จะต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าจะต้องเปลี่ยน จะต้องเปลี่ยนมุมมองหรือสถานการณ์ต้องทำให้มันเป็นเรื่องดีให้ได้ ขอบคุณสำหรับหัวใจขอบคุณสำหรับกดไลค์ทุก ทุกไลค์ นะ ตรงเนี้ย บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ เราจำเป็นต้องทำแล้วเราจำเป็นต้องรู้ด้วย สามารถมอนิเตอร์จิตตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมองอีกมุมหนึ่งของสถานการณ์นั้นๆ ในสถานการณ์ แบบนั้นให้ได้ แล้วพอผ่านไปได้นะมันบอกได้เลยว่า คุณจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็นอีกคนหนึ่งหมายความว่าเป็น จุดตัวใหญ่ขึ้น นะจะมีเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น นะครับโตขึ้นพูดง่ายๆนะจะโตขึ้นเลยมัน ต่อไปก็คือจะรับ เรื่องราวอะไรต่างๆง่ายๆแล้วบอกได้เลยอย่างความทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่ไปนิยามมัน นะถ้าเราไม่ไปนิยามมันว่ามันเป็นความทุกข์ มันก็ไม่ทุกข์ จริงๆนี่เรื่องจริง นะ บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ไปนิยามมัน มันก็ไม่ทุกข์ มันก็ไอ้ เคยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเคยไป ผมเลยเล่าให้ฟัง ก็เคยไปพูดนะครับ บอกจารย์มันในเมื่อไอ้สถานการณ์มันแย่แล้วเราไม่เป็นทุกข์ได้ไง ไอ้ที่เราเป็นทุกข์อ่ะเพราะว่าเราไปมองแต่เรื่องแย่ๆไง จริงๆมองแต่เรื่องแย่ๆมองแต่เรื่องที่แบบมันไม่ดีมันส่งผลกระทบ เรากับเรา ว่าให้ทำให้เราอ่ะว่าความรู้สึกเราแย่ มันมากระทบเราแล้วความรู้สึกเราแย่เราไปมองมันอย่างเดียวเราไปมองมันเรื่องนั้นเรื่องเดียว จริงมัน มีเรื่องดีอ่ะเรื่องที่ทำให้เราแบบดีขึ้น อันนั้นจริงๆนะลองดูนะครับ จริงๆเป็นทุกเรื่อง เป็นทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่า ความทุกข์เนี่ย คืออะไร นะที่เขาพูดกันเนี่ยความทุกข์อันนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์ ปวดขี้ก็ทุกข์ <laughs> ปวดขี้มันก็ไปขี้มันก็หายทุกข์แล้ว <laughs> ไปนิยามมันเองนะ ฟังดีๆนะเพื่อนๆนะครับ <laughs> สนุกอันนี้สนุก ความทุกข์ มาจากคำว่าทุกขัง ทุกขังคืออะไร ทุกขังก็คือ เหมือนกับเราโดนตีกรอบหรือเราโดนขัง นะแล้วไปต่อต้านมัน หรือมี resistance ก็คือมันจะมีแรงต้านตัวเราเนี่ยมีแรงต้านกับ เรื่องราวหรือสถานการณ์นั้น นะครับแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างก่อน ทุกขังคืออะไร ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยประมาณสัก10 นาที ถ้าเรานั่งเฉยๆประมาณสัก10 นาทีดูนะ เราจะอยากขยับใช่ไหม เราจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหม เราจะรู้สึกแบบ ไม่ดีกับท่านี้ท่านี้เราแล้วใช่ไหม ก็นั่นแหละ เราเริ่มที่จะแบบ ขยับอยากจะขยับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเริ่มไปเป็นทุกข์ เหมือนกับโดนขังโดนติด กับอะไรบางอย่าง มันเริ่มจะเมื่อยมันเริ่มจะ อยากจะขยับ นี่แหละที่เขาทุกข์ขังก็คือ กำลัง โดนตีกรอบอะไรบางอย่างเราอยากจะขยับเพราะว่าให้มันออกจากกรอบให้มันออกจากความรู้สึกตรงเนี้ย นะทุกข์นี่คือเรียกว่าทุกข์ขัง แล้ว resistance ก็คือการต่อต้านกัน สถานการณ์ไหนที่เราไม่ต่อต้านมันนะ เราจะไม่เป็นทุกข์ สถานการณ์ไหนก็ตามแต่ที่เราคิดว่า เราสามารถที่จะปล่อยวาง นะเราสามารถที่จะปล่อยวางมันเราสามารถที่จะไม่ไปแบบ พูดง่ายไปเถียงกันอะ เถียงไอ้นู่นพูดมาแล้วเราเถียงมันอะเราไปต้านมันอะ เราไป ต่อต้านมันอะ เราก็ไม่เป็นทุกข์ นี่จริงๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไป ต่อต้านมันมันไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ <laughs> พูดไม่ถูกนะอย่างนี้มันนั่นคือไปต้านมัน พอเราไปต้านมันปุ๊บเรา ไงแล้วเป็นมันจะเป็นความทุกข์ นี่แหละที่เขาเรียกว่า เอาความทุกข์เพราะว่าเราไปต้านมันไง อยู่ resistance มันจะมีแรงต้านใช่ไหมพอมีแรงต้านก็จะมีความทุกข์ สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคนไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะ การกระทำของคน ปล่อยไปปล่อยวาง มันพูดอะไรมาก็เราก็ปล่อยช่างมัน <laughs> ช่างมัน <laughs> เนอะ นี่มัน เขาเรียกว่าปล่อยวางกับสถานการณ์ปล่อยวางกับคำพูดคน นะ ความรู้สึกของเราเนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุด นะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดปล่อยวางมันได้แล้วเราก็จะรู้สึก อะไรอะ โปร่งโล่งสบาย นะสมัยก่อนเขาเรียกว่าปล่อยวางสมัยนี้ก็เรียกช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่ง นะวันนี้มาดึกเนี่ยอาจารย์พันทัศน์มาดึก <laughs> นะครับ จะมี อย่างที่บอกนะฮะว่า ถ้าเรา ไปต้านมันหรือว่าไป เรียกว่าไปไม่เห็นด้วยหรือว่าไปแบบไม่อะไรเงี้ยกับสถานการณ์อะไรเงี้ย <laughs> ไม่เห็นด้วยถ้าสมมติไม่เห็นด้วยนะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันไม่ต้องไปให้ค่ามัน นะกับอะไรก็ตามแต่ อย่าไปให้ค่ามันก็แค่นั้นจบ เนอะ <laughs> ฝากแชร์นะครับทุกๆคนนะครับใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ใครชอบคลิป แบบนี้หรือคำสอนแบบนี้นะครับ <laughs> ก็ฝากแชร์ด้วยนะ แล้วฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่อง YouTube ก็คือ พันธัช วิโรจน์รัตนรัศมี นี่นามสกุลเดียวกับคนที่ คอมเมนต์มาเนี่ย <laughs> เนี่ย นะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับพันธัช วิโรจน์รัตนรัศมี เพิ่งเปิดช่อง YouTube ทำมาตั้งนานแล้ว <laughs> ไลฟ์มาก็ตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเปิดช่อง YouTube ดู ตัด <laughs> นะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิด มาฝากติดตามด้วยเข้าไปดูแล้วฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube นะครับ <laughs> โอ้ยคลิปมีแต่รูปหล่อๆ <laughs> รูปหล่อๆ นี้เรื่องของ Audiobook นะครับ สายธารอารมณ์ ที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยน vibration ได้ สายธารอารมณ์ หรือจูนจิตพิชิตความมั่งคั่ง 1,990 บาทนะครับแม่ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 1,190 บาทเท่านั้นเองนะครับเอามา CF กันได้นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะเชิญเข้าไปฟังใน Facebook กลุ่มปิด นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถาม ถ้าเกิดว่าใคร มีข้อสงสัยหรือคำถาม ที่ผมสอนไปนะครับเพื่อนๆเข้ามาดูย้อนหลังอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย นะพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับถามย้อนหลังมาได้เลย ทำไมวันนี้นอนดึกอะเนาะ <laughs> อ๋อต้องไลฟ์ดึกๆอย่างนี้ใช่ไหมถึงมาดูได้ใช่ไหม <laughs> นะ เดี๋ยวจะมีอีกเล่มหนึ่งนะฮะ Audio Book ก็คือจะเป็นเรื่องของ คัมภีร์เนรมิต นะครับ โปรโมทก่อน คัมภีร์เนรมิตเนี่ย ไง เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราคิด นะสิ่งที่เราคิดเราอยากจะได้อะไร เราสามารถที่จะ ตอนนี้ช่วงนี้เขาใช้คำว่าอะไรวาร์ป เราสามารถที่จะวาร์ปได้เลย เราสามารถที่จะเลื่อน เราสามารถที่จะเลื่อนตัวเองแล้วกระโดด นะครับ ไปรับมันมาได้เลย สามารถที่จะใช้ จะเป็นเรื่องของพลังจิตนะพลังจิตกับพลังกายเนี่ยบอกได้เลยว่าพลังจิตเนี่ย มีพลังมหาศาลกว่าพลังกายเยอะมาก พลังจิตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นอะไรก็ได้เป็นบุคคลยังไงก็ได้นะแล้วก็เป็น สามารถมีอะไรก็ได้ นะดีกว่า พลังกายเยอะมาก มันพลังมันมหาศาลนะ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังจัดทำ เรื่องของ คัมภีร์เนรมิตนะ อยากจะให้ดูตัวอย่าง <laughs> อยู่ไกล <laughs> แล้วยังไงก็นะ เข้าคอยติดตามนะครับคอยติดตามเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีอะไรสงสัยไหมถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็เจอกันวันจันทร์นะช่วงนี้จะมาไลฟ์ ดึกนิดนึง นะก็จะเป็น จันทร์พุธศุกร์ เวลาก็ประมาณเนี้ย 4-5 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยนะครับวันนี้ก็5 ทุ่มกว่าละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันวันจันทร์นะ โอเคเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไร ถามหรือมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาก็ได้นะครับเพื่อนๆเย้ วันนี้ก็บ๊ายบาย